พี่น้องเนาะ เอาดีกว่าไอ้เที่ยวพี่น้อง
เวลาสากแล้วเขาก็
นี่
นี่เพิ่นก็เทคานพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันแกะเนาะ แปลนคักอะไรบัดนี้เนาะทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นมาเพิ่นจังเฮ็ดเวียกสะดวกสบายเนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาเฮือนแม่จอยเด้อพี่น้องช่วง อ่ายามแลงพี่น้องมื้อนี้กะแวะมาเฮือนแม่จอยเพิ่นเนาะแต่ว่าสร้างเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องมื้อนี้กะ เพิ่นหยุดหนึ่งมื้อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังบ่ทันมากะพังเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องว่าเพิ่นสิได้มาหรือบ่เนาะโดย แม่จอยเพิ่นกะแต่เพิ่นมาได้ไสแหละพี่น้องเพราะว่าน้องราตรีมาตำหลังพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอาจจะมาแต่เวียก โดยน้องราตรีก็เลย มาช่วงแลงๆพี่น้องเอ้ยยามเช้าก็อยู่เฮือนนำแม่เฒ่าเพิ่นเนาะโดยอากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้ฮาก็เห็นแดดเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ โดยแม่จอยเพิ่นอาจจะปัดกวาดแถวเฮือนนี่แหละพี่น้องเพราะว่าสร้างเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็เก็บกวาดก่อนเนาะโดย แบบเศษบล็อกอีหยังหั้นนะพี่น้องก็สิมาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดหลังจากที่ว่าสร้างเพิ่นเมื่อตอนแลงวานนี้เนาะก็เลยสิมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดไปฮอดขั้นใดแล้วเนาะพี่น้องว่า ถือว่าไวคักพี่น้องเอ้ยเนาะสองมื้อพี่น้องเอ้ยสองมื้อ ก็เกือบพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้เพิ่นก็เลยว่าหยุดก่อนเนาะพี่น้องโดยทางเบิ่งอีกมื้ออื่นว่าสิได้เห็นเพิ่นมาหรือบ่เนาะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะโดย โดยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ว่าสร้างเพิ่นเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเปิดภาพมามื้อนี้ก็ฟ้าพี่น้อง ถือว่าได้หลายเติบแล้วพี่น้องบ้านนี้เนาะ ก็ตั้งวงกบพี่น้องตั้งวงกบอ่าวงสุดท้ายเนาะตอนแลงวานนี้ก็ พอดีเพิ่นก่อขึ้นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นอาจจะเมื่อประมาณหกโมงนี่แหละ เพิ่นก็เมื่อค่ำเนาะพี่น้องสร้างเพิ่นก็ได้อ่า ได้หลายเติบแล้วพี่น้องโอ้ หาก็พากันกินข้าวพี่น้องเอ้ยกินนี่เนาะตอนแลงแล้วกินข้าวเที่ยงก็ได้ กินข้าวตอนค่ำพี่น้องพู้ ทางเทิงเพิ่นก็ใส่เหล็กปอกเนาะพี่น้องเหล็กหนวดหั้นแหละเนาะ เพิ่นเทคานตัวนั้นก็ยังบ่ทันแห้งพี่น้องวานนี้นะ เพิ่นเมื่อก่อนเพราะว่ามันค่ำเนาะ เพิ่นเมื่อก็หกโมงเลยพี่น้องหกโมงปลายแหละ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งทางแม่จอยเพิ่นก่อนพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เทิงเนาะ อ่า ไวเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งวานนี้อันนี้ก็ วงกบ ตอนแลงเพิ่นเมื่อเนาะพี่น้อง เทคานนี่ยังบ่ทันแห้ง เพิ่นอาจจะเทแล้วแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันแกะแบบออกพี่น้อง เพิ่นเมื่อก่อนมันค่ำแล้วเด้ อ่า โอ้ วงนี้ก็เพิ่นตั้งมือเดียวกันเนาะพี่น้องสองวงวานนี้
สบายดีลูกนี่สบายดีแม่ก่อน
ว้า โอ้ แม่จอยเพิ่น สบายดี สบายดีเด้อแม่จอย
โดยสบายดีสร้างบ่มาลูกแม่เลยอนามัย
ว่า สั่งบ่มาแล้วก็ปัดกวาดบ่ <laughs> เก็บกวาดโอ้น้องเทวกันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเก็บเก็บเดี๋ยว
เข้ามา <laughs> อืม
ให้อย่าขึ้นมานะบ่ให้ขึ้นแต่จะเสียได้เพิ่นก็อย่าขึ้น
อันนี้เพิ่นก็จักว่าเท่แล้วบ่จักแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันแกะออกเนาะ
เอาไปยังพูดนะ เก็บพี่เก็บที่ดินพี่ เพิ่นก็ไปหาเก็บหูมันแต่ละบาท
มีแต่เหล็กตะปูกับอันนี้แหล้วเนาะ
โอ้ย มันจะเก็บอันนี้แล้วออกเลย
มันมันหักเลย มันใส่บ่ได้เลย
ปล่อยเกินที่สิลง
อืม
นี่เขามาเก็บบัตรเดียวมันลายได้
เป็นพวกเหล็กพวกอันนี้พี่น้องเนาะ
คือว่าบัตรสอง โบกแต่กันเก็บเป็นมาเก็บบอกกัน
เพิ่นก็เก็บกองไว้หม้องเดียว เบื้องนี้เพิ่นก็ก่อแล้วแหละ ยังข้างนี้บัดนี้เพิ่นยังบ่ทันแกะแบบออกตัวเก่าเนาะ <laughs>
เอาเก็บ เที่ยวก็ได้ เก็บตะปูนะ
หาเก็บตะปูเก็บเหล็ก
ตะปูหมด
อืม
มาพี่เฮล นี่ตะปูตัวใหม่นี่
หึแม่จอยเพิ่นก็ปัดปัดอันนี้ไปพี่น้อง ปัดออกให้มันแป้นเนาะขี้เก่าๆมันนี่แหละพี่น้อง
ไว้
มื้อนี้ช่างเพิ่นหยุดงานเพิ่นก็เฮ็ดเวียก
พูเข้าไปเก็บคุณนะอย่าพูดนะ
อ้าพี่น้องเอ้ยกว้างขวางคักอะไรเนาะบัดนี้ก็ ใกล้สิได้นอนได้อยู่แล้วพี่น้องบัดนี้ มันหลุดบ่
ใช่เลยไม่พอกันข้าวนะ
เก็บพี่น้องเอ้ยเก็บซอยเพิ่นกินนี่เนาะ เพิ่นก็มาเก็บมากวาดทางนี้ต่อบัดนี้พี่น้อง แม่จอยเพิ่น สร้างหยุดแต่เพิ่นบ่ได้หยุดได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดเนาะ แม่กวดก็มีบ่เอออยู่พี่เนาะ
ไปไปหาเงินละตีถูกไหม ก็ซื้อขู่ไปเลยพี่น้อง เอาขวดลงมาสั่งเลย ลูกเขาเลย มันหมดทางเขาเอาเลย คือว่าสิบสามปีเลยเนาะ เป็นหกร้อย นี่แหละเรียกคุณเขาเลย เขาได้ให้ เขาได้ ไปสร้างเพิ่น จอยจอย
ปวดพี่น้องเลย
ถ้าผมมี
ปวดกระแบนเวลาสั่งมาเห็นเห็น เมื่อแล้วแต่ปวดข้างนอก
เขาเพิ่นเอาส่วนไปใส่กิน
น้องเทลก็อยากซอยแล้ว ที่พูดเราบริษัทเม็ดชักเนี่ยมั้ย
มันเข่า นะมันไม่เข่า ไม่จอย
โด
เจ้าเคยเฮ็ดอยู่บ่แบบนี้นะ
ฮะ
เจ้าเคยเฮ็ดอยู่บ่ก่อสร้าง
เคยแต่ลูก อันนหมอกอนามัยนี่แหละเวลาเขาก่อขี้ปูนมันตกเนาะเวลาเขาอันน่ะ เขาสาบเขาโบกขี้ปูนตกแม่ก็กวาดเก็บแบบนี้แหละ
เออเพิ่นเคยพี่น้องเอ้ย
โดย
เคยเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดอยู่เขาสร้างโรงเรียนมาพอได้แม่ก็ได้ไปเฮ็ดน้ำ
โอ้พังว่าวนี่เคยเฮ็ดเราเฮ็ดเคยเฮ็ดก่อสร้างมาก่อนถ้าแม่จอยนี่พี่น้องเอ้ย
ขึ้นขึ้นฮอดหยังดาดผ้าสั้นสี่สี่ฟุตดาดผ้า
เจ้านะ อ๋อ กรรมกรนี่บ่แม่
โดย
หิ้วคูปูนให้เพิ่นเนาะ
โดย
ผสมได้เป็นอยู่บ่
บ่
มีแต่เป็นกรรมกรปัดกวาด
อันแบบว่าเขามีรถมาเทเลยบ่ได้ผสม
โดยโดย
มีแต่มัดเล็กกับอนามัย
เพื่อสร้างเพิ่นมาเนาะน้องราตรีเนาะ เพิ่นก็สิสบายพี่น้องเวลาเพิ่นสาบเพิ่นโบก ก็แลมอยู่แจนัด ไอเทวกับพ่อไอเทวพี่น้องเอ้ยเหยียบตะปูนะฮัมเด้อ
มันตั้งบ่ได้เลย หาอยู่ก่อน มันสั่นก็
โอ้ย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 ล้มแล้ว
ดูดูดู
โอ้ยคุบหนูคุบหนูคุบหนูบ่เป็นหยัง
เฮ้ยบ่ได้เป็นหยังดอกเฮ้ยคำลิ้น
โอ้ยหนูหนูหนูใส่หนูเด้หำหนูเด้
หนู
ใส่หนูเด้
บ่ได้เป็นหยังดอกแม่ตัวเองแต่ดูอยากลิ้นเอง
เออ
เฮ้ย ลิ้น
<laughs> หนู
อ้าว
ใส่หนูเด้
เก็บเมียนผัดเจียไปลิ้นเป็นอะไร
ป้าป้าไปเก็บเนื้อละตีผู้ปะมาพี่ไว้
กูไปเก็บอยู่พุ่น
มาพี่มาพี่
ไปย่างไปเก็บอยู่พุ่น
อืม อยากเฮ็ดซอยแท้ๆพี่น้องเอ้ย
ได้ได้
เห็นยังลูกเห็นยัง เก็บพี่น้องในเที่ยวเก็บซอย เก็บบินบล็อกไปที่ ตัวก้อนน้อยๆ
อยากเฮ็ดซอยเอื้อละตี
สบายดีสบายดี เอาป้าไม่สบายดีนะไหม ป้าก่อนป้าก่อน โอ้สบายดียกขึ้นสูง
เก็บคนละเบื้องพี่น้อง ได้สิสะอาด
เฮ้ยสบายดีจ้า
เรื่องจะได้เพิ่นสิมาเนาะ
โอ้เยอะสิป้ากันนี่ก่อน
มื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นว่า
เพิ่นสิมาเมื่อคืนพี่น้องทำความสะอาดมื้อนี้กันเนาะ เวลาเพิ่นเฮ็ดก็สะดวกขึ้นพี่น้อง เก็บนั่นเก็บนี่เครื่องแฟนเวลาเกิดอยู่ดอก
มาพี่ไอ้ ถ้าอยากซอยก็อันไปถิ่มไป
ป้าก่อน
ให้เจ้าเอามานี่มา
ถ้าเก็บบาทเดียวผัดมันหก
ไอ้เบามาโอ้ยอันนี้อย่างไร
เวลาเขาโบกมันก็ง่าย
แม่น เวลาเพิ่นโบกก็สบาย
อยากซอยได้ยังไงเด้บริการให้สร้างคนเด้อคนใต้เลย
เอาไปทิมอยู่คุณเด้อทางออกคุณเด้อ
เก็บซอยกันพี่น้องมันก็สิเป็นไปดอก
เก็บมันมาให้กันง่ายเลย
งานแรงมันนี่ก็ได้
คุณไปทิมอยู่ก่อนจะไปทิมอยู่คุณของเก่าคุณ
บ่มีหยังเฮ็ดมาทำความสะอาด
ไปไปถิ่มบนเขาถิ่มแหละ
ไป
นั่นก็เอาออกได้แล้วเนาะ
เลยมาเอาเลยเทว
ให้ไอเที่ยวนี่เนาะ เอาดีกว่าไอเที่ยวพี่น้องเลย
เวลาเขาสาบเขาก็เอาอัน
นี่แหละคนจะเจ้าคุณเขาอยู่
ลาด
สาบที่เนาะ มันค่าอะไรอยู่ลุ่มมันก็สาบงามเนาะ
ใส่กระตุกกระติก
เห็นเพิ่นบ่ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย
มาลูกหลานเลย อันนี้
เวลาสาบก็สิลาดบ่ทำความสะอาด
เอาเพียงละก้อนก็พอ
สาบก็
เอาไปไปกินเด้อ กินลูกเด้อ
ลูกหินโอ้โห ตาม มาพี่เถอะ มาพี่มาพี่นี่เอาอยู่บ่
เราแรงเห็ดเลยพี่น้องง่ายๆทุกคน
เอานี่ ป้าพี่น้องลูกมันนี่นี่
เอาส่วนมาบอก
เอาก่อนนี่
ไป
เอาก่อนนี่ก่อน
ไปที่ซ่อมมันจะซ่อม น้ำไม้ออกพี่น้องเลยให้มันออกในก่อนจะเล็กจะหน่อย มันถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วจากน้ำไม้มันผัดทีลายโพดมันออกยาก
มาพี่ฮะ
เอาละไม้ไปเสร็จแล้วหน่อย
โฮมไว้โฮมไว้แห้งหลาย
ต้องปัดไปเถอะหน่อยเอาบอเทล จับซอยแท้อันนี้อ่ะเอาคนละเอาแนวละเบื้องเบื้องนี้
คนสั่น
อ่าติดตัว เจ้านี่จะไปจะหาอยู่เพื่อนบ่
ส่งไอ้ล่ะไปฮะเลาะคุดกระปุก
เด้อเบิ่งเด้อหันเด้อหันแลนอยู่ให้ในเด้อมา เอาให้ในก้อนดินเอาให้ในพี่เกลดีวะพี่เกลเลย
เอาให้นะ ไปเลย ไปหาแม่
ต่างมันโอ้คือแป้งนะ
ต่างเป็นมาที่ตกใจ แม่จ่อยคือทำความสะอาดแป้งใช่ปะ แต่แท้บ่แม่นคนเดียวพี่น้องสี่คน ซอยกันเนาะโอ้ แม่จ่อยเพิ่น ทุบทุบปูเคลียร์เคลียร์ออกพี่น้องไอ้พวกแป้นผักแล้วบัดนี้ เวลาสร้างเพิ่นสาบจะงาม
ใช้ลูกคอยอันนั้น ปวดได้ปะ
ค่อยค่อยอันนี้บ่
โดย
เด้ กวาดออกให้มันสะอาดพี่น้องไอ้พวกอ่า แป้นเป็นลายเติบน้องเทลก็ซอยเนาะ <laughs> แค่นี้เพิ่นก็ซอย
เอออย่าลงน้ำมันนี่ได้
ไปกวาดทิมเบื้องนั่นพี่น้องแล้วก็ลงปัดอยู่ลุ่มคือเก่าหั่นแหละเนาะโอ้
ละมาเด้อ
แป้นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เอารุดอีกแล้ว
แนวแนวกวาด
มัดไม่ได้ก็คืออยู่บัด
ฟังก็จะพามาเด้อ
มันหักเลยบ่จังเนาะ เอาอันนี้กวาดกินยังอ่ะ แก้วก็อยากไปถิ่มบ่เอาบ่เด่นนี่แท้นี่ อ่ะ เก็บไปถิ่ม <laughs> โอ้
เทวน้อยเอ้ย
ดุขนาดเลย
แล้วต้องเทวน้อยแล้วมันนี่คนอยู่ไวๆอยู่
ดุให้พี่น้อง
รถคนส่งน้อยมือนี้
<laughs> ไปจอยเป็นกระปัดเนาะเดี๋ยวสิเอาไปสอบกัน
แล้วบอกเกาะจะมีลองบ่ได้อีกบ่
อย่าเข้าไปใกล้ตัวนั้นลูก เข้าไปใกล้ตัวนั้น ปูไปนั่งชาวตีปู ไปกดเอานะพี่พี่พี่เอาน้ำหำไป เอาเมียตัวนี้ไว้ให้ช่างคนที่ให้ใช้คู่นี่ เออเอาไว้ไปไปคนพี่ อย่าไปลิ้นตัวทางนู้น เบิ่งนี่เอาตัวนี้ เอาเอาเอา นี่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 เอานี่ ตรงนั้น
แรงไปไล่เกิดแบบนี้มัน
ดิ้นละมาเด้อดิ้นละมาเด้อ
อย่าลงน้ำอันนั้นได้ เออ
ไม่บอก มันแล่เลยแล้วบอกว่าจะเสียไปใส่ ยังเอาตัวใด มันเบิดแล้ว
เล็กตะปูเนาะเอ้ยฟ้า เล็กตะปูซิปผู้ใดพี่น้อง
ไป ได้น้อยหนึ่งเอาไปเบิดแล้ว
แฟนคักใส่บัดนี้
เดี๋ยวคนจนเบิดเลย คนจนบ่มีให้คนเลยยังอยากได้อยู่
แม่จอยเพิ่นปัดขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ยปัดคักเลย
คนบัดมือก็ได้ให้คนนะ ก็เนี่ย
อืม
ไม่ออกก็ได้หรอ
อันนี้เพิ่นก็เทคานพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันแกะเนาะ อืมตอนเพิ่นเมื่อวานนี่มันอาจจะยังบ่ทันแห้ง
เก็บเอาลูกเก็บเอาแล้วไปทิ่มเด้อ
โอ้ยพอมีก็บ่แหลมเพิ่นก็ เก็บเป็นกวาดเป็นกวาดเลยพี่น้องเอ้ย หึ
ทิ่มแล้วมาทิ่มแล้วมา
จามแล้วน้องเพิ่นลานเพิ่น
แล้วมาเป็นวัด
เบิดไปได้เบิดแล้ว อันนี้เอาเอาเอา
วัดวัดเพชรหรือว่าวัดอันนี้เนาะ
บ่ได้ใช้แรงงานเด็กเด้อพี่น้องเด้อ เด็กน้อยยังซอย
จะซอยมันก็ให้เดี๋ยวไปที่นั่น ให้เดี๋ยวหน้า
ลูกอ่อนต้องเอาใจแม่ลูกอ่อน บ่ได้ยั่วเอา นอนละตีเนาะ
อืมแม่น
เด็กลูกแบบนี้ก็ได้ของขวัญ
อะไรก็
เด็กลูกเป็นไง
เฮ้ย
เห็นงัวแล้วบ่
ไม่ได้หา
เห็นงัวก็อยากไล่งัว
ของขวัญปีใหม่ได้มาเที่ยวเนาะ
อืม ไก่สิแป้นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยพู้อ่า
โอ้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 
สะอาดแล้วพี่น้องบัดนี้
เด็กน้อยทำนี้พึกไว้มันอยู่เลยได้ทำงาน
เพิ่นอยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอยากซอยเฮ็ดได้
อ่ะเอาไป
เคยเห็นแต่น้อยใหญ่มากอะ
ไปเด้อ
อืม
เด้อ
นี่บ่ยังในนี่บ่
ลูกแต่น้อยใหญ่มากป้าเขาคือสิดุ
ใหญ่มากอะ บ่ดูลายกับพ่อพ่อพ่อเป็น
แม่น
พ่อเป็นพ่อเห็ดได้นะ
อืม ว่าเด็กน้อยดุแต่น้อยใหญ่มากเลย
เอาตัวรอดได้ใหญ่มากเลย
เนาะ ใหญ่มากเลยกระดูกแบบนี้เด้ออย่าลืมนะ ถ่ายรูปเอาไว้เพิ่นเบิ่งนี่ ไทย
เห็นสายไฟก็บอกสายไฟติ
ไทย
ป้าเอาไว้แล้วก็มาครอบกล้องไปก็ได้
ไทยไทยเนาะ
จะจะจนเข้ามานะใช้สมองข่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ฮะ
มันแสบ
กับขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ยขี้เหงื่อขี้ไหม้อิหยังหั้นแหละเนาะปัดออก
ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
มันจั่งแปลน
ทั้งที่ใช่ไปกระเทินแล้วขึ้นมาแล้วก็ลุยเลย
แม่น เฮาเลยนะไปเฮ็ดทานไปยังเฮ็ดได้
เพื่อนทำไรก็ผมเป็นหยัง ขึ้นเห็ดแล้วมันเต็มที่แล้วได้
แม่น นั่นแหละ
โอ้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 
มันสิตกสิตีน
บ่ได้บ่ได้
<laughs>
บ่ได้เด้ตัวนี้แห้งแท้เอา
เอาตัวนี้น้อยอย่าเฮ็ดอย่าไปขึ้นเดี๋ยวลูกเด้อ
ไปทิม
เบิ่งซอยกัน
น้อยโพด น้อยโพดแล้วมา แล้วก็หูอยู่ว่ามันน้อยมันก็บ่ได้เด้
โอ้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 เอาเอาดิเอา
เอาตัวน้อยเที่ยว
ไปเนาะตัวลอยนี่เนาะ
เอาตัวน้อยๆเนี่ยตัวน้อยๆ
เอา ขึ้นเด้อ
ก้อยคือสิค่ะ ก้อยแล้วก้อยได้ ใหญ่มากเลยเนาะแล้วก็
<laughs>
มาเลือกก้อนใหญ่เร็วมา
อันนี้นี่นี่อ่ะ
เที่ยวนี่อยากเห็นแค่เที่ยวนี่
แพงนี้ลูกแพงนี่ ไปตาที่ซื้อขนมให้กิน
คอยจักคอย
ก้อนมันใหญ่ๆมันก็เอาไปได้
<laughs> คอยคัดยัง
มาพี่ทำมาพี่มาพี่ถ้าจะเห็ด
ได้
แนวคัดยังบ่
นะมา
เอาออกเพราะมันเป็นพี่น้องเอ้ย
พูดพูดไปพูดพูด
บางใดมันค่าเล็กค่าหยังก็เอาปะไว้ก่อนเนาะเขาก็เอาออกตัวเขาออกได้พี่น้อง
มาพี่ไหม
ก้อนใหญ่ๆเอาไปก้อนน้อยเอาไป
โอ้
เบิ่งในทางงานย่างนั่นแห้งนั่น
เอาสิคัด
เอาตัวใดน้อยอยู่ไปหลักเอาก้อนใหญ่ไปบ่บาดนี้
สิเอาอีหลี
เอาไปบัดนี้
<laughs> ย้อได้บ่
ได้บ่เบิ่งบ่เอาไปยังค่ะบ่เอาไปยังเอาบ่
ย่อดีๆได้เป็นเป็นเคยเอาไปก้อน
เอาบ่
ไก่สิแป้นแหละพี่น้องบัดนี้เนาะเพิ่นปัดคักอีหลี
เก่ง โอ้ย
ว่าน้องเทวเพิ่นนี่ <laughs>
แนวเบิ่งแม่ทางน่ะ ยิบ
พี่น้องแป้นคักอะไรบัดนี้เนาะทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย
มาพี่บัดนี้มาพี่อย่าซอกอย่าซอกมาพี่
สร้างเพิ่นมาเพิ่นจังเฮ็ดเวียกสะดวกสบายเนาะเราทำความสะอาดกะ ถ้ามันรกมันก็เฮ็ดยากพี่น้องเอ้ย
สบายดีด้วยสบายดี
เวลาเพิ่นมาเพิ่นผสมปูนอิหยังมันก็ง่ายเนาะเด้
สบายดี งามเลย
งามเด้อ
มองเพิ่นผสมปูนเนาะทางนี้ก็ เพิ่นมาเพิ่นก็สมอยู่นี่ ว้าวพี่น้องบล็อกกองหนึ่งเบิดแล้วเนาะ
เอาออกไปเลย
ยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะยังหลายเติบอยู่พู้
โลกลาย
แม่แป้นแล้วพี่น้องป่ะ
กองนี้แค่นี้ก็
อืม แม่จ่อยเพิ่นก็เก็บกวาดอยู่ทางในพู้นแหละพี่น้องเอ้ยพู้น ซอยเพิ่นเก็บกวาดพี่น้องกินนี่กันเนาะทางกับไม้พะมีเพิ่น ไปแหลมเพิ่น หมองเพิ่น อ่าเทคานนี่ยังว่านี่แหละพี่น้องอันนี้ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เมื่อก็ค่ำแหละสร้างเพิ่นก็เนาะ เพิ่นก็ ตั้งวงกบแล้วก็เทคานอยู่เทิงนะพี่น้อง เมื่อค่ำเพราะว่าเฮือนเพิ่นก็บางคนก็อยู่ไกลพี่น้องบางคนก็อยู่แถวใกล้ๆนี่หั้นนะ พี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีใจนำแม่จ่อยเพิ่นหลายๆพี่น้องที่ว่าสิได้เฮือนอยู่แล้วบัดนี้ก็ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยว่าเออมาแล้วก็เก็บกวาดซอยเพิ่นจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย อ่า ใกล้สิแล้วแล้วมันก็แปลนไปเนาะถ้ามันหกก็ มันบ่สะอาดเนาะก็เก็บซอยกัน มื้อนี้ทางสร้างเพิ่นก็บ่ได้มาพี่น้องแม่จ่อยเพิ่นว่ามื้ออื่นเนาะ โดยเอ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยโดย จากคลิปนี้เนาะน้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ที่รับชมคลิปน้องลาตี้แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี